สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตเทคนิคการตรวจร่างกาย สี่ เทคนิคกันค่ะ เทคนิคที่หนึ่ง การดู โดยจะสังเกตดูลักษณะท่าทางการเดินของคนไข้ และดูที่ฝ่ามือแขนทั้งสองข้าง เพื่อดูรอยโรคว่ามีผื่นแดง ผิวแห้งไหม และดูเล็บทั้งสองข้าง ตรวจที่ศีรษะกดแล้วมีอาการเจ็บไหม พบก้อนที่ศีรษะหรือไม่ และตรวจหูทั้งสองข้างว่ามีก้อนไหม หูทั้งสองข้างเท่ากันไหม และทำการตรวจที่บริเวณคอ ต่อไปจะเป็นการตรวจตาเพื่อดูรูม่านตาทั้งสองข้างว่ามีการตอบสนองของแสงหรือไม่ โดยจะทำการส่องจากหางตาไปที่หัวตา การตรวจช่องปากเพื่อดูลิ้นไก่ โดยจะใช้ไม้กดลิ้นแตะที่ส่วนหลังของลิ้นเพื่อดูความผิดปกติของลิ้นไก่ และทำการดูสีลิ้นของคนไข้ ต่อไปเทคนิคที่สอง การคลำ โดยจะคลำที่หน้าท้องของคนไข้ สี่ตำแหน่ง โดยจะคลำตื้นและคลำลึกว่าคนไข้มีอาการเจ็บไหม เมื่อคลำลงไปที่หน้าท้องแล้ว เพื่อหาความผิดปกติของตับ ม้าม ไส้ติ่ง เป็นต้น แล้วก็จะมีการคลำที่คอ เพื่อตรวจหาว่ามีก้อนผิดปกติไหม เทคนิคที่สามจะเป็นการเคาะ โดยจะเคาะที่กระดูกไหปลาร้าด้านใน ซึ่งเป็นยอดของปอด โดยจะเคาะใต้กระดูกไหปลาร้าเพื่อเปรียบเทียบทั้งสองข้าง ถ้ามีภาวะปกติจะได้ยินเสียงเคาะรีโซแนนซ์ทั่วทั้งปอด ต่อไปจะเป็นการเคาะรีเฟล็กซ์ที่ขาเพื่อตรวจสอบระบบประสาทจะทำการเคาะบริเวณหัวเข่าว่าคนไข้มีอาการตอบสนองโดยการกระตุกหรือไม่ ต่อไปเทคนิคที่สี่ การฟัง โดยจะให้คนไข้นอน โดยทำการฟังเสียงหัวใจที่ปกติและผิดปกติ โดยจะฟังที่ตำแหน่งของลิ้นหัวใจ โดยจะให้คนไข้หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออก เพื่อฟังเสียงหัวใจ แล้วก็จะมีการตรวจที่ด้านหลัง เพื่อฟังเสียงผิดปกติที่ปอดค่ะ